ประติมากรรม นิพพานเมืองแก้ว หรือ The Four Noble Truths รังสรรค์โดยอาจารย์ชาตะใหม่วงศ์ ศิลปินชาวเชียงราย ซึ่งมีอัจฉริยภาพในการนำเอาไม้เก่า มาชุบชีวิตใหม่ ให้มีคุณค่า ในทางศิลปะ วัฒนธรรม และทางจิตใจ
คือมรรคาที่ควรหลีก
งานชิ้นนี้ได้รับแรงบันดาลใจ จากเศษต้นไม้ที่ยืนต้นตาย4ต้น แต่ละต้นล้วนเป็นไม้กระบอก ที่มีอายุเกินกว่า150 ปีขึ้นไป เมื่ออาตมาภาพและอาจารย์ชาตะ ได้เห็นต้นไม้4ต้นที่ยืนต้นตาย เราก็มีความคิดเห็นตรงกันว่า ควรจะเปลี่ยนซากต้นไม้ตาย ให้กลายเป็นปริศนาธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา เมื่อเทศกาลไทยแลนด์เบียนนาเล่เชียงราย 2023 มาบรรจบพอดี ก็เลยตกผลึกกันว่า เอาละต้นไม้4ต้น ก็น่าจะสอดคล้องกับหลักธรรมสำคัญในทางพระพุทธศาสนา ที่ชื่อว่าอริยสัจสี่อย่างพอดิบพอดี ตกลงก็เลยรังสรรค์เศษต้นไม้ตายซากให้ฟื้นคืนชีวิตใหม่ ในชื่อว่านิพพานเมืองแก้ว โดยใครก็ตามที่ปรารถนาจะลุถึงภาวะพระนิพพาน ที่คนโบราณพูดให้เป็นปุคลาธิฐานให้เข้าใจง่ายๆอย่างเป็นรูปธรรมว่านิพพานเมืองแก้ว ก็ต้องปฏิบัติตามหลักอริยสัจสี่ที่ว่าโดยทุกข์
ปลีกออก
สมุทัย นิโรธ และมรรค ใครก็ตามนำเอาอริยสัจสี่มาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ครบถ้วนสมบูรณ์ คนนั้นก็จะลุถึงภาวะพระนิพพาน ดังนั้นศิลปกรรมชิ้นนี้จึงมีชื่อว่านิพพานเมืองแก้ว
โอนอุทิศชีวิตสุดจิตใจล่องลอยไปตามตำรับกับดักคู จึง วันหนึ่ง ตะปึงตื่นขึ้นถามไทย หรือมิใช่ ทางนี้ที่เป็นอยู่ วน ในวง ตรงกรอบเพียงขอบคู่ ทางตื่นรู้อยู่หนใดใจเจ้าเอ๋ย ลองทุกทางทางทุกข์ เข้าคลุกค้น ทางสบายตะกายก้น กามเฉลย ต่อทิ้งทางสายเก่า ที่เราเคย สายกลางเผยพระนิพพานผลิบานพราว สายกลางเผยพระนิพพานผลิ บานพราว